ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายคูณเนาะค่ะ คุณยายคูณเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันอีกแล้วเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นผีกินเนื้อเพิ่นว่าเนาะค่ะ ฝันว่าผีได้กินเนื้อเพิ่นว่าเนาะค่ะ ผีนั่นก็คือเป็นญาติของเพิ่นเนาะค่ะ เป็นญาติของเพิ่น เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ ความฝันของคุณยายคูณสิเป็นอย่างไร เป็นไปเป็นมาแนวใด ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายคูณพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กับสวัสดีค่ะ คุณยายคูณค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันแนวทางตัวเลขของคุณยายคูณเนาะค่ะ คุณยายคูณนี่ก็เพิ่นก็ฝันแม่นนะคะท่านผู้ชม ให้แนวทางแม่นเนาะค่ะ
เมื่อไปล้างใส่น้ำก็ลงเอาตังค์มาให้
ค่ะ เป็นจังใดคุณยาย งวดนี้ฝันว่าจังใดคะ
งวดนี้บ่
จ้า
งวดนี้ฝันเห็นเขากินซี้นกินหยังล่ะ เออ แต่ว่าคนผู้เดียวหั่นได้ฝันเห็นนี่ ผีป้าแตงนี่ เขาว่านี่มันเป็นศูนย์อีกบ่ สิมีศูนย์บ่จักศูนย์
ฝันเห็นผีกินเนื้อ
เออ เขากินเนื้อ
ผีนี่ก็เป็นผีป้า
ผีป้านี่แหละ มันเป็นของคนตายเนาะ
ค่ะ เป็นป้าของคุณยายบ่ค่ะ
บ่ ป้าของอีนางนี่ อีนางนี่เอาน้องชายเพิ่น
ค่ะ
แม่มันได้เอาน้องชายเพิ่น
ค่ะ เป็นญาติกันเนาะค่ะเนาะ
เออ เป็นญาติกันแต่ว่าอยู่เพิ่นก็ไปหามาแวกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ใกล้ๆ กัน
ค่ะ
แล้วเสียแล้ว
เสีย
ฝันเห็นแล้วล่ะ เสียปีกาย
อ๋อ
ฝันเห็นแล้วสองเทื่อแล้วได้ปีนี้
ค่ะ
ตอนหันจะมาก็ฝันเห็นเพิ่น ฝันเห็นอีก
รอบนี้ฝันเห็นเพิ่น
บุญเฮ็ดอีหยัง โอ้ย จะเป็นคนหลายจังวะ จะสิมีอีหยังอีกเนาะ มีเก่าอีกบ่
ในความฝันนั่นบ่คุณยาย
จ้า
เป็น
ความฝัน
คนนี่
เขาเฮ็ดกินนะ เฮ็ดกินให้ครูบาอาจารย์กิน เจ้า
เฮ็ดอยู่ไสคุณยาย
บ่ฮู้ จักมันอยู่ไสบ่จื่อ
บ่ฮู้เลยว่าอยู่ไส
ไปบ่จักถือนะฝัน
ไปกับไผคุณยาย
ไปผู้เดียวนี่แหละ ไปพ้อ
ไปผู้เดียวไป
เออ พ้อ ไปพ้อเพิ่น
เหมือนมีการมีงานนี่ล่ะ
มีการมีงาน เฮ็ดกินเฮ็ดอยากนะเช้าอยู่
ค่ะ ผัดไปแนมเห็นญาตินี่เพิ่นนั่งกินเนื้ออยู่
เออ เพิ่นนั่งกินอยู่ เพิ่นน่ะ
เนื้อสุกหรือดิบคุณยาย
เนื้อบ่
ค่ะ
เนื้อกำลังแต่เฮ็ด กำลังแต่ปิ้ง กำลังแต่อันนั้นนะ
เป็นกับข้าวกับน้ำเนาะ
ข้าวกับน้ำนะ
อ๋อ
แล้วมันสิมีเก่าอีกบ่ เขามาคิดกัน มีศูนย์อยู่แล้วค่ะ คนตายก็เป็นศูนย์อยู่สิ
ค่ะ
แปลแล้วก็แปลบ่ได้ ข้อยแปลองค์หนึ่งนี่ข้อยไปซื้อบ่ซื้อ <laughs> บ่เอา กลับไปเอานำเขาพุ้น บ่เอาได้ของเจ้าของค่ะ
เพิ่นอายุจักปีคุณยาย
ฮอด 70 กว่าแล้วแหละ ในป่าค่ะ
กว่า
76 77 แล้วแหละ
77 ปีบ่คุณยาย
อืมอืม
อืม
มันข่อยมาหันเด้อมันข่อยมาหึงเลยเนาะ
ฝันเห็นผี
แล้วก็ได้60
ผีป่าบ่
อืม
กินเนื้อกินลาบก้อยซกเล็กนี่บ่
ผีป่า กินลาบกินอิหยังเฮ็ดบุญนะบัดนี้
โอ
บัด้นี้วางกลางเด้อตะโกกหันเขาฟันเห็นอายข่อยอายข่อยก็แล้วเสียแล้ว
อืม
บัดนี้แล้วต้มยา
ค่ะ
แล้วว่าเอากกขี้เหล็กเนี่ยมาต้มกินเพิ่นว่าข่อยนะเพิ่นก็ต้มข้างหมอว่าสองคนก็ข่อยนี่แหละ
โอ้
เออข้างหมอจังซี่ละเพิ่นว่าเอากกขี้เหล็กมาต้มใส่กกอันเรื่องผู้หั่น
ค่ะ
กกผู้อิหยังเฮาสาหัวหั่นนะใบมี
ใบหมี่เนาะ
เออใบมี หันข่อยฝันตองวดได้ตอนน่ะ
โอ้ฝันเห็นผีอ้ายนี่ต่องวด
เออตองวดตอนนี้มาฝันยังกลาง
โอ้
บ้านนี้ขึ้นมาซื่นฝันเห็นป้าบาด
ค่ะบาดนี้
ฝันว่าเขาเอาป่ามาให้ สามเถื่อขวัญนะ
อืม
จักสิแม่นตัวใดบาด
ปลานี่เอาปลามาให้ได้จับบ่แม่
ป้าบ่จับเอาที่ป่า
อื
ก็เลยหับเอาเลย
ม บาดนี้ความฝันในสามลักษณะจั่งซี้นี่
จักสิแปลจังไหน
แม่ สิตีความฝันตัวใดที่เป็นเลขที่แม่คิดว่าแม่ฝันดี
เคยฟันเห็นบ่จักเขาสิตีจังไหนเขาสิตีว่าศูนย์แล้ว
ค่ะ ตีว่าศูนย์เพราะว่าฝันเห็นแต่ผี
ศูนย์หาบ่ เออ ของผีกับคนตายเนาะมันก็เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ บัดนี้ก็เพิ่นต้มน้ำมันนี่แหละมันก็เป็นศูนย์คือกัน
โอ
ค่ะ
ต้ม้น้ำร้อนเพิ่นมาบอกข่อยเพิ่นว่าต้มกกขี้เหล็กเด้อกับผู้ใบมีเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ใบมีเฮาสาหัวนะใบมีใหญ่
ค่ะ
<laughs> เอามาต้มใส่กันกินเพิ่นว่านะเพิ่นก็ต้มยาตัวนั้นละกิน
แต่ว่าเพิ่นก็เป็นผีอยู่แม่นบ่
เออแล้วเสียเลยได้อายข่อย
ค่ะ
แล้วเสีย
แสดงว่าฝันเห็นผี
อืม
สองคนเนาะ
อืมสองคนกับข่อย
ค่ะ
อายุอ้ายจักปีคุณยาย
เออแล้วตายบ่
ค่ะ
68
68 ปี
อืมจะตาย68
ค่ะ
แต่ว่ามีศูนย์มานำ
อืมที่มีศูนย์นะเขามีเพิ่นต้มยาก็เป็นศูนย์คือกันเพิ่นตายเนาะก็เป็นศูนย์
ค่ะ คันคุณแม่ตีเป็นตัวเลขนี่สิเอาศูนย์หยังคุณแม่
ค่ะ
เคยบ่
ค่ะ
คนที่ว่าศูนย์หานี่แหละ
05
ศูนย์หาเก่าบ่เขาสิเป็นเก่ามาอีกบ่เว้ยเขามาคนหลาย
ค่ะ
059เพราะว่าเห็นคนหลาย
อืม
ค่ะ
ต้นเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนะ
เพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเนาะคุณแม่เนาะ
อืม จักสิว่าจังได ข่อยบ่จักไปหาลอตเตอรี่ไปบ่ละบ่มี
โอ้
ค่ะ
โตสิเอานะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะมันออกเท่าไรเนาะสามโตตอนข่อยบ่ได้ข่อยก็ซื้อคือกันข่อยซื้อแต่สองโต
ก็ว่า059เนาะ
อืม059บ่ มาเสียงบังโลดเด้อ
ศู
เลขมักงวดนี้มีบ่คุณยาย
ฮะ
มักส่วนตัวมักในใจเจ้าของนี่
มักในใจหั่นบ่
ค่ะ
ข่อยก็จักสิมักตัวใดล่ะเพราะมันฝันหลายเทื่อน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามักมักตัวใดคุณยาย
ฝันสามเทื่อล่ะ ข่อยว่าข่อยว่าสิเอาโตนี่ละโตหาเก่านี่ละ
59
590นี่ละ
590 059ซับหน้าซับหลังนี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
เออ เออซ้ำหน้าซ้ำหลังเพราะมันก็กลับไปกลับมาเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คันบ่กลับบ่ได้แล้ว
ค่ะต้อง
ค่ะ
มันบ่ได้เงินคันบ่กลับก็ตับแตก
กลับเนาะ แต่ว่าฝันในงานนี่ก็คือเขาย่างเนื้อถวายพระเฮ็ดจังหันจังเพนจังสิบ่
เฮ็ด
คล้ายๆว่า
ในความฝัน
บุญแปลว่าเฮ็ดบุญจังว่า
อื
เฮ็ดบุญทำบุญ
มเฮ็ดบุญค่ะ
ข่อยฝันบางหันก็ฝันเห็นบัดมันสิออกเนี่ยนะข่อยฝันมันจะมาหันบนท่านไปฝันได้
ค่ะ
บัดมันสิออกข่อยก็ฝันเห็นอาจารย์เนาะเฮ็ดบุญคือกัน
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์องค์หนึ่งเขาว่ามีเจ็ดแล้วอาจารย์เขาว่า
ค่ะ
เจ็ดคือจักสิเจ็ดอีหยังบ้านนี้เฮาบ่จักติเนาะ
ค่ะ
มันก็ออก794 สามโตข่อยเอาบ่
ค่ะ
ค่ะ
ได้
ค่ะ
794มันออก
เพราะว่าก็บ่ได้มาติดตามเนาะ โค้งสุดท้าย
บัดมันมือมันจะออกหั่นมันก็ฝันไปได้หั่นเห็นบ่มันจะออกตัวนั้นล่ะ
ค่ะ
ออกตัวฝันน้ำลุ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของ
ข่อยก็เอาบ่ได้คือกัน
ค่ะ
จักสิเอาเจ็ดอีหยังใส่
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ซื้อฉันซื้อน้ำเขาเลยบาทบ่ถึกบาท
ค่ะ
<laughs> บ่ถึกกว่าบาท
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายก็มีเพียงเท่านี้เนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ จ้า
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมเฮาทางบ้านรับชมรับฟังเนาะค่ะ
สามเที่ยว จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายคูณเนาะค่ะ คุณยายคูณนี่เพิ่นก็ฝันเนาะค่ะฝันเห็นป้าเนาะค่ะ แต่ว่าป้านี่ เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปกินเนื้อกินหยังกันเพิ่นว่าเนาะค่ะเหมือนสิมีงานเพิ่นว่าเนาะค่ะก็เหมือนสิมีงานก็มีพระมีหยังอยู่ในงานคือกันเนาะค่ะท่านผู้ชมก็คนหลายเพิ่นว่าเนาะค่ะก็มีคนหลายผู้หญิงผู้ชายร่วมกันเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะก็ตัวเลขของเพิ่นกะ059 590ค่ะ อายุป้ากะ77 ปีเนาะค่ะ อายุอ้ายเพิ่นเนาะค่ะกะ68 ปีค่ะ เพิ่นฝันเกี่ยวอ้ายเพิ่นนำเนาะค่ะกะวันที่2พฤษภา2567ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโศกๆมันๆลำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของคุณยายคูณเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวตรงนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ